เรื่อย
เออ
เอา นี่
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งนะคะ พี่น้องเอ้ยป๋าเหลาเพิ่นพาข่อยมาซื้ออีหยังอีกแล้วนี่ปลุกเสกอีกแล้ว <laughs> คุณน่ะ
ครับ
<laughs> หน้าตึบ
เออ แต่ยกเคียงแล้วนี่ได้อันได้ใส่บ่นี่บ่
รถบดนะคะ ป๋าเหลามา เอารถบด มันจะคือไหม เราต้องรอชมนะคะ
เจ้าออกไปจะได้
เบิ่งสภาพครับพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะ เออแต่รุ่นเรียนได้ก็ยังใกล้ดีมันต้องหาอย่างหาหยังมาใส่ดิ
อยู่
ยางสิได้บ่
รุ่นปลุกเสกอีหลีครับ
กล้า
ต้องหายางมาใส่เอง
ต้องติดเคียงมัน ได้เด้อันนี้ก็มันก็บ่เป็นตาติดแล้วใหม่มันค้ำทั้งนั้นเนาะ
จะได้ปะ
สุดยอด
ฮะ
เออแต่ว่ามันเอาไปบ้านได้มื้อนี้เอาไปเลย
ฮะ เอ
มันนั่นเอาไปบ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้
เอาไปรถเอาไป
อย่างยังเจ้าครับแรงมันสร้างเลย
ไปจังซี่เราจะดุมล้อมาใส่ซื้อไปรถ
ติด เออติดเครื่องไปเลย เออ
ง่ายเพิ่นจะไปฮอดบ้านเพิ่นพอดี
สุดได้ปะ
รักมันแลได้บ่ได้เด้เพิ่นยังก็ได้บอกลูกบอกหลานเอาไปเด้อเจ้า
ติดเครื่องมึงแล้ว
ได้ เรียนมันเรียนได้อยู่แล้วล่ะผมเรียนได้เขา
ปอชึ่งเลยเบิ่งครับดูสภาพประมาณนี้นะทุกคน
ว่าเขามาจอดนี่หรอกเขามาจอดได้ที่ไหน
แม่งเล็กตันบ่วะ
ไม่ว่า
น้อย
ป๊าดเล็กตันครับพี่น้อง
จอดรถมันเป็นจังไดมันจะได้นั่น
มันจักตันนุ่นมันคือใหญ่แต่วะ
ประมาณ7ตันอยู่แล้วนะตัว
ประมาณนั้นล่ะ
อันนี้น้ำมันยังพี่
7ตัน
ฮะพี่
ตันขึ้นตัน
ฮะ จักตันนี่ เพื่อนจักตันนี่รุ่นนี้นี่ครับพี่น้องใครรู้บอกหน่อยครับ
บ่ขาดดอก10ตันนั่น
แม่
ประมาณนี้ครับ
7 ตัน
สภาพกะ เครื่องอีซูนะครับอันนี้น่าจะเปลี่ยนเครื่องมาแล้ว เครื่องเดิมน่าจะเป็นเครื่องคัมมินนะครับคันรุ่นนี้ นี่ สภาพแห้งๆครับเพราะว่าจอดโดน <laughs> น็อตล้อแม่งน็อตล้อก็บ่ครบตัวนี้ว่าไงเรา
ตาจะบ้องคนเฝ้าติดอยู่นี่
โอ้ยมันต้องหา
สุดเลยวะ
ใส่ผมมัน
AC 110นะครับ
มีอยู่น้ำมัน
มันบ่ยากเลยผมนี่
250,000
มันหาแล้วครับ
พอได้ไหมทุกคนสภาพนี้นะ250,000หายางมาใส่เองว่าซั่น
มันยาก
สองเพลานะครับแต่ว่าล้อหนามากครับนี่ เพิ่งล้อโคตรหนาเลย ตัวปั่นตัวอะไรก็ถือว่าสวยอยู่นะ เดิมๆ
อันนี้ไปชิมไปบ้านแล้วยังเนี่ย
แต่ว่า เครื่องเปลี่ยนมีแปลงมาก็คือเปลี่ยนเครื่องมานะครับ
ว่ายังเนี่ยผมยกโซ่เขามานี่สูงผู้ใดมึงอยากมาสิ
พอ
กูจะเห็นไอ้เบิ้งมาดิต่อเลยตั้งตั้งตั้งเลย
ปุงกี้ไหมถามเรามีบ่ปุงกี้เก่า
เออ
ปุงกี้แคทหน่อยไหมปุงกี้ตักหน้ากุดหลังมีบ่
มีบ่ไง
เก่าๆ
บุกี้
ผมมีรถเช็ดน้อยผมมีบุงกี
บุกี้น้อยหรือบุกี้ใหญ่
ปุงกี้น้อยของบักตักหน้ากุดหลังอ่ะ
ไอ้มันบ่แม่นบุกี้ใหญ่ไอ้
บ่
บ่
ก็มีนะไอ้อ๋อบุกี้น้อยที่เขาสิไปคุณ
เออ เออ
บ่เอาซ้ำของมันนั่นแหละซ้ำ
ล้างน้ำ อ๋อ
นั่นแหละเก่าๆก็ได้
ซ้ำนั่น
มีบ่
มันขี่หายากอยู่เด้อ
โอ
อยู่นำรถเพิ่น้บ่มีบ่มึงมันตายหน้าตายหลัง
มันก็มีติดรถอยู่หรอครับ
นี่บ่ยางมันมาฮึ <laughs> นี่อันนี้รถยางนี่
เอาไปรถซื้อนี่แถมยางไปอีกทีนึงนี่
โอ้
เอาไปรถ
ซื้อระบบแถมมาอีกเส้นหนึ่งครับเราวะ
นี่อีกเส้นนึงเอาไปรถ
นี่มาเบิด
มีมาเบิดแต่ว่าเบิ่งทรงแล้ว
แต่ว่าผมต้องเช็คเบิ่งสายก็เลยอย่ามันทางมันเดินไง
มันเดิน หามันทะลุกำแพงยังไงวะ
แต่มันบ่ไปดอก
มาพี่
ติดรถก่อนครับ เอาไปเจ้าจีไปแล้วเขาก็ซื้อเขาไปถามหาอีกอะ
แต่มันแล่นมันมาเอาของพี่ๆของเพิ่นแล้ว
มันบ่แล่นดอกเชื่อนี่
บ่สายมันขาด
จังไดมันก็บ่แล่น
เอ้าขึ้นมึงน่ะ
รอมึงป๋า
ตัวนี้ก็นิ่งเนาะ
อืม
แต่ว่าสายปั๊มมันนี่นะมันอยู่ไหนเบิ่ง
ตัวฮะ
สายปั๊มมันอยู่ไหนมัน
อยู่พี่อยู่พี่โยกเบิ่งนี่อยู่นี่เห็นอยู่นี่
นี่ไง
ฮะ
ตัวนี้ว่า
นี่มันอยู่นี่นี่ มันตายแกแดเลยเนี่ย
มันต้องปลดออกเนาะ
ตัวขวานมาคอมึงอ่ะ
เนี่ย
ตัวสายโยกตัวเดินมัน
โอ
นี่
้
ฟังเดียวเนี่ยโอ้ เป็นไอพี่มันคือจะปลุกเสกคักเฮา
มักอยู่
ฮะ
แต่ผมมักอยู่
เออพูดนะ
เอาเลยบ่
ว่าไงล่ะ เลย
ตาเด่นนี่
หมุนมึง จึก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  มิดจีลี เฮ็ดดีจังบักสัง เพิ่นเราว่าจังเลยแนวนี้
โอ้ย
พูดนะ
ต้นหัวกันเลยเนาะ
ไม่มันยังไงเลยเพิ่นเรารุ่นนี้เป็นจังไดกุญแจหมุนได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
นี่อะไรอยากรู้ว่าเนี่ยนะ
เจ้า
มันต้องไปในสายระบบนี่น้ำนี่
นั่นแหละมันก็มีแต่ไล่ใหม่แหล้วป๋าเอ้ยแต่ว่าราคานี่แหล้ว
เนี่ยสาย เนี่ย
สายมันขาดบ่ไง
สายมันสีใส่กับหลอดแบตเตอรี่หรืออย่างเขาก็บ่ฮู้เขาเนี่ยมัน ไม่เห็นเอาไว้จังซี่
อืม
เอาเรื่องนะครับ เป็นไงครับ ป๋าครับเป็นไงครับ
กูรอดจะตัดเลยกูบ่อยากลงเลยกูขึ้นยากลงยากมึงมันได้มัน
รอสตาร์ทบ่
อืม
คันแบบนี้ตอนเฮาไปเฮ็ดงานนี่ผิดกันเด้นี่โดดเต้นขึ้นเต้นลงเว้ากันบ่รู้เรื่องนี่ ผิดกันแท้ๆ
ลงยากเลย
บ่น้ำก็ไปเลยแหละไปเปลี่ยนใหม่แล้วเอ้า
อัง อยู่บ้านเฮา8อันมื้อน่ะ
ไม่ได้หรอก
ฮะ เจอแล้ว
อะไร
ราคาเพิ่นวางไหนพี่
เรา เวลา
ต่อรองได้อยู่แล้ววะ
แม่นเนาะ
เออมาได้ไหม
ตามสภาพ
เราร้องเพิ่นไปรู้ขอเพิ่นไปรู้ยังไงเพิ่นเล่าขายอยู่แล้วล่ะ
นั่นแหละ
ไปเห็นหยัง
เอาไว้ก็สิเฝ้า
เอาไว้
พร้อมกับโกดังตัว
เห็นบ่ได้ดอกข่อยบอกซื่อๆนี่ล่ะ
เออรุ่น
จานไปเป็นมันมีหมอแบตอยู่
เอาไว้ก็จน10 ปีก็ 10 ปีแม่นอยู่นี่แหละ
มันมีน้ำมันบ่ เดี๋ยวแยกเบิ่งก็ฮู้ว่ามีบ่มี
ไม่อยากรู้นะ
ลองมาละ
มาแล้วก็ห่วย
อันนั้น
มันติดเฮาบ่
สองหน่วยไปแล้วหมอจะใช้หน่วยเรื่องอาจจะกินด้วยวะ
เบิ่งข้างนี้ก็ทะน็อตล้อบ่มีครับพี่น้อง
โอ้จะว่ามันเป็นเครื่องหกสูบเว้ย
เครื่องอีซู
แม่นบ่
เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นโค้ดอะไรนะทุกคนนะ
หกสูบบ่
นะ ยังไง
เรื่อยๆ เอา นี่ ติดเลยว่าพี่ เอาเออ ไปไหน ปลาเหลาครับปลาเหลา ของแท้ของแท้ของแท้ เอาติดแล้วนะครับเครื่อง 250,000พี่ว่าไงครับรุ่นนี้
เจ้าอย่าไปยางเด้อ เอาไปเข้าแก๊สตกลงรถเด้
250,000พี่ว่าไง ได้ปะ เอาก็ติดให้เบิ่งนะพี่น้อง
ห่วย คุณลำบากคุณล่ะ
ก็
แล้วมันจะร้อย
เครื่องก็ติดได้ครับแต่ว่าระบบต้องลองอีกครับเพราะว่าไฮดรอลิกบ่มี
ไปไป
ไปได้ปะ
ขอว่าสองจัดไปเลย
จัดเลยเนาะยกเลย
เออ
ใส่ก็
ได้ไปยกตัวไหนก่อน
80,000บ่
เดี๋ยว
<laughs> บอกไปแล้วเจ้า นี่ครับพี่น้องสภาพนี้แหละผู้ใดมีรถบด
บ่เฮ็ดได้แล้วไป เฮ็ดได้เดี๋ยวกลับบ้านได้
ส่งข่าวปลาเหลาในเรื่องนี้อันผู้ใดมีวิธีเอากลับอูพ่อใหญ่เหลาครับ
เอาเจ้าครับ
ทักมาบอกไงเด้อครับเด้อเอา
ได้แล้วรถ
เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับว่าคลิปนี้ก็ลำลาสั้นไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไอ้นั่นมา มีวินอยู่ไหม
รถสไลด์